แอนนา แอนนา
สว่างเลยมาก มองหาใคร หาใคร
หาแอนนา
ก็นี่ไงเองนะ
ไม่ไม่ใช่แอนนาเป็นดารา
โอ้ก็เป็นดารา
แอนนาไหนเนี่ย
ก็เองนามารู้จักเล่นหนังมาห้าแสนกว่าเรื่องแล้ว
เรื่องอะไร
ก็ต้องตอบด้วยไหมอ่ะ
ขอโทษนะขอผิดห้อง
เฮ้ยเดี๋ยว
ฮะ
แขวกลางกอง
คุยอะไรไม่คุย
เฮ้ยแขวกลางกองจะไปไหนอ่ะ
จะไปหาแอนนา
ก็นี่ไงเองนะ
คนละแอนนา
จะมานาไหนอ่ะ
แอนนาที่เป็นดารา
ก็นี่ก็ดารา ฮะเดี๋ยวก่อนสิแขวกลางกอง
คุยอะไร
อ้วมีปัญหาชีวิตว่าเครียดมากเลยเนี่ยอ้วหนีตามที่โกไป เข้ามาแขวกลางกอง
ไม่คุยไม่คุยไม่คุยคุยอะไรเสียเที่ยวอะไรไม่เอา
ไหนๆมาแล้วอย่าให้เสียเที่ยว มากินกาแฟก่อนข้างนอกมีกาแฟสดด้วย
มีกาแฟด้วย
มีโอวัลติน
ไม่มันมีหลายอย่างอ่ะ
ในห้อง วี ไอ พีเข้ามาก่อน
โอ้ย คุยไงไม่เอาไม่เอาไปหาแอนนา
เฮ้ย ไหนๆก็มาแล้วไม่ป่วยเฮ้ยเข้ามาเข้ามาก่อนสิ
แอนนา แอนนา
เฮ้ยเข้ามาเฮ้ยเข้ามา
แอนนาเจอแอนนาแล้ว
ไหนเข้ามาคุยกันก่อนกองเฮ้ยเฮ้ย
นั่นแอนนานี่ไงไม่คุยแอนนา